ยางตัวโปรดของฉัน เธอนั่งตรงนี้นะ วันนี้ไม่แช่น้ำนะฝักบัวก็พอ หา น้ำไม่ไหล หรือต้องเขย่าสักหน่อย ไม่เอานะ ทำไมไม่ไหลล่ะ ฉันจะแค่อาบน้ำเองนะ เฮ้ย ต้องตามช่างแล้ว ฮัลโหล
สวัสดีครับ ผมช่างประปามาริโอครับ
ขอบคุณที่มานะคะ ฝักบัวฉันไม่ทำงานค่ะ
โอเค
น้ำควรจะไหลออกมาจากตรงนี้แต่ไม่มีอะไรเลยถึงฉันจะเขย่าแล้วก็เถอะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
เอาโทษที น้ำควรจะไหลออกมาจากตรงนี้แต่ไม่มีอะไรเลย
ปัญหาเดิมๆ โชคดีที่ผมมีอุปกรณ์ซ่อมมาด้วย เจ้านี่น่าจะจัดการได้
มันดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะ แต่ลองดูก็ได้
ถอยไปนะครับคุณผู้หญิง ได้เวลาทำงานแล้ว ผมแค่เอา Pop It มา ยืดออกด้วยหนังยาง
ติดใต้ฝักบัวไว้ตรงกลาง Pop It แล้วมัดด้วยหนังยางให้รอบ
แค่นี้แหละ ลองใช้ดูครับ
โอเค ก็ดูสวยดีนะ คุณช่วยออกไปก่อนได้ไหม
โอ้ โทษครับ ไม่ทันคิดนะ
ได้ผลด้วย ขอบคุณ Pop It และขอบคุณคุณมาริโอด้วย เรียบร้อย ฉันต้องรีบแล้วถ้าอยากไปให้ทันหนังเริ่มฉาย สบู่นี่กลิ่นหอมมากจริงๆ แต่ก็ลื่นสุดๆด้วย อย่าสิ อยู่นิ่งๆหน่อย มันกระเด็นไปทั่วเลย ฉันวาง แย่แล้ว จะไปไหนนะ
นั่นสบู่ใช่ไหม
นั่นอะไรน่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันมาจากห้องน้ำหรอ เธอมีปัญหาอะไรกันแน่เอลลี่
ฉันผิดเอง
ขอบใจมาก
เดี๋ยวนะ ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้ดีขึ้นยังไง ขอบใจนะ
เฮ้ย
เชื่อฉันสิ ขั้นแรก กดวงกลมทุกวงลงไป พอทำเสร็จเรียบร้อย ละลายสบู่ให้กลายเป็นน้ำ คราวนี้เทลงไปบน Pop It เติมแต่ละช่องให้เต็มทั้งหมด พอผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง มันก็จะแข็งตัว ตอนนี้ก็มีอะไรให้จับแล้ว เจ๋งไหมล่ะ แมท รับสิ
เธอทำอะไรนะ
ฉันเพิ่มที่จับให้สบู่นะสิ แบบนี้จะได้ไม่ลื่นหลุดมือ
ขอลองแตะหน่อย ฉันชอบนะ
โอ้โห เล่มนี้สนุกจัง <laughs> โอ้ชอบเพลงนี้จังโอ้ใครโทรมา Hello. เธอพลาดความสนุกที่คลับอยู่นะ อะไรนะ จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันไป ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ มีอะไรต้องทำเพียบเลยถึงจะออกไปได้อ่ะ โอเค เริ่มด้วยนี้ก่อน ต้องรอให้ที่หนีบผมร้อนก่อนด้วย อ่าฮะ ระหว่างที่รอให้ร้อนก็แต่งหน้าไปพลางๆ <laughs> ดีที่ฉันทาปากกับมัสคาร่าได้พร้อมกัน เอาล่ะ รองพื้นอยู่ โอ้ย ร้อนชะมัด โอ้ย โอ้ย ฉันน่าจะทำอะไรต่างไปจากเดิมนะ ฉันน่าจะเอาผ้ากันความร้อนกับปืนกาวมา และทากาวที่ขอบผ้า จากนั้นก็พับกึ่งกลางแบบนี้ พอติดนั่นแล้วก็ทากาวอีกด้าน ทำอีกเส้นเหมือนด้านแรก แล้วก็พับเหมือนที่ทำก่อนหน้า Perfect ผมฉันดูดีละ แล้วตอนนี้ก็แค่เอาใส่กลับเข้าไปเพื่อความปลอดภัย ในที่สุดก็พร้อมออกแล้ว
หูเล่นเกมกัน ชูดเลย ได้เต็ม ว้าว เหม็นแฮะ ไปจัดการให้ดีขึ้นดีกว่า นี่แหละที่ต้องการ อ่างฟองสบู่ เย้ เปิดน้ำร้อน ตอนนี้ก็ต้องมีฟอง ฉันต้องป้อนรหัสลับของฉัน อันนี้แหละที่ใช่ กลิ่นผลไม้ หืย เกลี้ยงเลย ลองนี้แล้วกัน ไม่มี โอเค แล้วขวดนี้ล่ะ ต้องมีอะไรสักอย่างในนี้สิ เสียงนี่เหมือนฟองเลย อุ๊ย ฉันแค่อยากแช่อ่างสบายๆกับเป็ดยางเท่านั้นเอง แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ขวดงี่เง่า ชีวิตไม่แฟร์เลย
โอ้ลูกชายตัวเหม็นของแม่ ไม่มีฟองให้อาบน้ำหรอลูก เอานี่จ้า ไม่สิ อย่างงี่เง่า เดี๋ยวนะ แม่มีไอเดียแล้ว เอาเกลือสำหรับอาบน้ำมา เติมสีลงไป แล้วคนให้เข้ากัน เติมผงใส่ลงไปใน Pop It กดลงไป เติมทีละแถว พอแข็งตัวให้พลิกกลับด้าน แล้วเอาผงออกมา ได้ bath bomb homemade แล้ว ไม่ต้องห่วง แม่มาช่วยเรื่องอาบน้ำแล้ว
แม่เยี่ยมที่สุดเลยครับ
อาบน้ำให้สบายนะลูกรัก
สุดยอดเลยครับ สีสันสวยมาก
ลองดูสิ
ว้าว ดูสีที่ออกมาสิ
สวยมากๆเลย
อยากลงไปแช่แล้วครับ พุ่งลงไปเลย
อาบให้สบายนะ แล้วอย่าลืมล้างหลังหูด้วยล่ะ
ชอบฟองสบู่จังเลย แล้วก็ Pop It ด้วย
ว้าวยังง่วงอยู่เลยอ่ะ แปรงฟันน่าจะช่วยให้ตื่นได้ แล้วก็ปลดทุกข์ด้วยเลยละกัน ประหยัดเวลา หรือควรจะกลับไปนอนต่อดีอ่ะ ว้าว อะไรเนี่ย ฝารองยกขึ้นโอ้เกือบตกส้วมแล้ว นาย มันนี่เดี๋ยวนี้เลย มาแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ นายไม่ได้เอาฝารองลงถามจริง ก็แค่เอาลงมาก่อนนั่งสิไม่ได้ยากนี่ ฉันไม่อยากจับมันนี่ อิวน่าขยะแขยงมากโอเคเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมไม่อยากจับ เฮ้ยแปรงสีฟันทำให้ฉันนึกอะไรออกละ งั้นเหรอ งั้นเอาไปสิ โอเคฉันแค่ต้องใช้แปรงสีฟันกับกาว ฉันจะทากาวใต้ขนแปรง เอาล่ะสำหรับฝารองมันจะเป็นเหมือนที่จับสำหรับฝารองนั่งว้าวจริงๆนี่เป็นไอเดียที่ฉลาดที่สุดเลยนะ ฮ่าดีขึ้นเยอะเลย